มาพบกับ Mint อีกแล้วนะคะ
เองอ้อ
ในเกมดาโกแรนเดีย
มุก
อภิมหารตำนานมังกรนะคะ อ่า วันนี้จะมาทำอะไรกันดีนะ
อย่างเก่งเนาะ
ไหนล่ะ
อ่า พวกเราก็มีแล้วนะคะ
แบบได้ของเขา
อ่า ตัวแรกคืออเล็กนะคะ
จ้าลูก
เลเวลเจ็ด
จ้า
เขาไม่ให้ ฉันไม่ให้
อ่า
ก็ก็ของเขา
ชื่อเล็กนะคะ ตัวอันดับสอง
เขา
ขอเขาเขาก็ไม่ให้
ซอ ซอ
ทำไม
นี่นะคะ
เขาจะให้แต่เขาเหรอ
ตัวเมียมั่งน่ารักอะตัวนี้
ทำไม
ชอบ
ทำไมล่ะ
ตัวที่สามนะคะที่ถอดออกมา
เพราะเราก็เอาของเขามาให้พวกเราไง
โอมี่โอมี่
ทำไมล่ะ
เขาหนาก็มันมันเอาไม่ไม่ไม่ได้
นี่นะคะกำลังฟักอยู่ค่ะ
นอกจากเขาจะส่งมา
แล้วก็แพร่ ชื่อแพร
เพราะ หัวพุ่ง
แล้วก็ฟิออนะคะ ตัวนี้ชอบมากเลย พึ่งน่ารักดี
อืม
แล้วก็สีป้านะคะ
อืม
ให้แบบรูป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 
อ้าว
อาจุดออกมา เดมี่นะคะ แล้วก็รีโอนะคะ
เอาเป็นแบบงูนะ อะไรอย่าง
สอง
ยังเหรอ
ลูกเลเวลสิบสาม
แล้วก็นี่ค่ะแกรนแกรน
ตัวไหนเลเว่น ตัวไหน
แกน
ตัวไหนเลเว่นเหรอ
ไม่รู้
ชื่อแกนะคะ
ตัวไหน
ไม่รู้
อ่ะตัวต่อมา ไอเมีย
เพราะพี่มุกได้ตัวนี้แล้วน่ะพี่มุกส่งมาให้น้องเมย์ ว่าว่ามันเก่งไหมล่ะ
เก่ง
แล้วก็วาม่านะคะ
อยากเอาไปของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งมาให้นะถ้าพี่ได้ นี่น้องเมย์ เอาตัวนี้ไหม
ตัวต่อมาออน
เอาเอาด้วย
ออน
แบ่งกันนะ แต่แบ่งกันนะน้องเมย์ต้องแบ่งกันนะ
น่ารักทุกตัวเลย
พี่เอาตัวนี้
ตัวไหนที่เรายังไม่ได้
นี่
หนู
รูปอ่ะ
น้องเมย์เอา
หนูขอเอาตัวนี้ด้วยนะ
ถ้าเหลือบางตัวนะ
จ้ะ นี่น้องน้องเมย์เอาตัวนี้พี่จะเอาตัวนี้แบ่งแบ่งกันนะ อ่าส่วนน้องเมย์เอาตัวนี้พี่จะเอาตัวนี้แบ่งกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งส่งไปให้เยอะๆเลยนะคะ
นี่ค่ะเอาตังค์
แล้ว
ดีใจไหม
แล้วชาคีมาเก่งไหมล่ะ
ดีใจไหม
แล้วแล้วก็
น้องน้องเมย์จะได้
แล้วแล้วก็เอาชาคีมาเก่งไหมล่ะ
เลเวลสิบใกล้ถึงแล้วเอง
น้องเมย์เอาตัวนี้ไหม
เอา มันมันเป็นเด็กอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะป้อนนะ
อืม
น้องฟอกให้
แล้วขอโทษ
เขาอยากต่ออ่ะ
พี่หมูป้อนอา อาหาร ให้แตงโมหรือยัง
พอแล้วค่ะดู
โตหรือยัง
ตัวแรกเห็นไหม
ทำไมมันต้องไปอยู่ฟองน้ำ
ไม่รู้ ก็มันเป็นแบบเป็นแข่งกับน้ำ ไหวไหว มันสายก้น มันสายก้น
โอ้ยห่วยมันเด้นดุงมันเด้นดุง
มังกรสายก้น
นี่ค่ะเราก็จะพาไปดูของน้องมุกนะคะน้องของพวกเราเอง
หมดแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่ค่ะ
ไป ไปดูกัน
มวยค่ะ
ฮ่า
โอ้ย
แบบ
อ่าอืม
เออ เก่งนะ
ไปเยี่ยม
น่ะ เก่งแล้วอ่ะ
อ่านี่นะคะของน้องมุก
โอ้
ได้
ได้
ได้พันคะแนน
ว้า
อ่านี่ไงหมักสีฟ้าของมัน
ให้มันไปอยู่ตรงน้ำได้ไหมมันเกี่ยวกับน้ำเหรอ
อาหารหมดค่ะ
แต่นี่ก็น่ารัก
มันไปซื้ออาหารเหรอคะ
มันยังซื้อไม่เสร็จค่ะดูสิคะ
ถ้าผสมพันธุ์
โอ้ยจะตกสไลเดอร์แล้ว
มังกรลังป้า ไม่รู้คนเก่งอ่ะน้องมุกมันเก่งแล้ว
จะรูดโอ้ยจะตกจะได้ดอกอ่าง
เราเหมือนหน้า
โอ้ยจระเข้กินโอ้ยจระเข้กินโอ้ยจระเข้
สารพัดก็
ผมหน้า
กินโอ้ยจระเข้กิน
ไม่มีแล้ว นี่ก็น่ารัก มุกมีหลายตัวจัง
เรื่องเหมือนเยอะ
พี่มุกนี่สองตัวนี้
อาไปดูในเรื่องท่าน มันจบเร็วจังเลยกิจกรรม วิหารไฟ เดี๋ยวนะคะ
ใครจะกินข้าวด้วยหรือจะเอาแต่ฮอทดอกบอกมา
เอากินข้าวค่ะ ป้อนหน่อย
เอาหยิบ
<laughs> ป้อนหน่อยนะคะ
มาหยิบเลยลูกมันเย็นแล้ว
โคน้อย
เย็นแล้วลูกหยิบเลย
ยะ
จ๋า
การบ้าน
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก่อนลูก พี่หมูเอาข้าวด้วยไหม
เอาค่ะ
อ่าถ้างั้นก็วางขนมก่อนซองมันอยู่ไหนเอาข้าวซองมา เอ้ย
ตอนกัดมันทำไมร้อนอ่ะ
เอามันเย็นแล้วจริงๆตอนกลับมันก็ร้อน
จ้า ไม่เห็น
อะไรอันนี้บังเหรอ เห็นยัง
เอามาบังที่นอนหนูใช่ไหม
เออให้หนูมานอนแล้วก็เอาไปกลับคืน
บายแค่นี้นะคะ